คิมเบอร์ลี่ ขอโทษต้องยกเลิกงานทั้งหมดช่วงนี้ เหตุป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อย สำหรับนางเอกหน้าสวย คิมเบอร์ลี่ แอนวอเทมัส หลังเพิ่งบินลัดฟ้าไปเมืองน้ำหอม ประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมงาน Cartier Trinity One Hundred Year เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี จิวเวลรี่คอลเลกชัน Trinity ของ Cartier ในฐานะ Friend of Cartier ประจำประเทศไทย แต่พอเสร็จงาน landing กลับถึงประเทศไทย ไม่ทันไรก็มีเหตุทำให้เธอต้องเข้าพบคุณหมอที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน และได้ตรวจเจอเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ทำให้สาวคิมต้องยกเลิกคิวงานที่เคยรับไว้ในช่วงนี้ออกไปก่อน โดยสาวคิมได้ลงภาพใบตรวจลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่า คิมกราบขอโทษนะคะที่ต้องยกเลิกงานทั้งหมดในช่วงนี้นะคะ จะรีบหายโดยเร็วที่สุดค่ะ งานนี้เพื่อนๆ ร่วมวงการและผู้ใหญ่ใจดี ต่างทยอยส่งของไปเยี่ยมกันแบบรัวๆ กำลังใจดีแบบนี้ หายจากอาการป่วยเร็วแน่นอน